อรอุมาหนึ่งตำนานนักตบวอลเลย์บอลไทย 23 ตุลาคม 2022 เปิดรางวัลที่อรอุมาได้ในศึกวอลเลย์บอลลีกเวียดนาม เรียกว่าเป็นนักกีฬาหญิงวอลเลย์บอลสาวสวย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมาโดยตลอดสำหรับสาวอรอุมาสิทธิรักษ์ที่เจ้าตัวมีจุดเด่นในการเล่น และการตบกระโดดเสิร์ฟที่หนักหน่วง สามารถตบได้ทั้งจากแดนหน้าและแดนหลัง แม้จะมีส่วนสูงเพียง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 72 กิโลกรัม ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่แต่มีความคล่องตัวสูง ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในการแข่งขันเอเชียนเกมปี 2006 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์อรอุมาถือว่าเป็นผู้เล่นมือหนึ่งของไทยและของเอเชียในตำแหน่งตบหัวเสา ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2009 ที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย สามารถคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้นั้น อรอุมายังได้รับรางวัลผู้เล่นตบยอดเยี่ยม และผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขัน นอกจากนี้อรอุมายังเคยเล่นให้กับสโมสรฟิลลี่ประเทศตุรกี สโมสรซีเลอร์โคนิชประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สโมสรกวานเนลประเทศเวียดนาม และสโมสรวอลเลย์บอลหญิงไดนาโมคาซานประเทศรัสเซียมาแล้วด้วย และวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ควันหลงหลังจากที่คิงบักบักนิงสโมสรวอลเลย์บอลในลีกเวียดนาม ที่มีอรอุมาสิทธิรักษ์ อดีตนักตบลูกยางทีมชาติไทย เป็นกำลังสำคัญ แพ้นินบิน โดเวโคไปแบบหวุดหวิด 2-3 เซต 19-25 25-15 25-16 19-25 และ 7-15 ในศึกเรียนเวียดโพสต์แบงค์คัพ 2022 รอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นส่วนตัวอันยอดเยี่ยมทำให้อรอุมาได้รับเลือกให้คว้ารางวัลตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมไปครอง ส่วนผลงานของสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน อย่างชชุอรโมกศรีและอัชราพรคงยศ สาริเย ที่เล่นให้กับสาริเยล่าสุดแพ้กาลาตาซาราย เอาใหม่ ที่เล่นให้กับซาริเยล่าสุด แพ้กาลาตาซารายไป 0-3 เซต 22-25 27-29 และ 11-25 ในศึกตุรกีครับ บอกได้เลยว่าทั้งสวยและเก่งจริงๆค่ะ